กราบทักทายสบายดีเพื่อนทุกคนเนาะ มาพบพ้อกับหนุ่มนาดู่คือเก่ามื้อนี้ มาพบพ้อกันอีกแล้ว อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคเนาะ ปีกายนี่ก็มาลินอยู่นี่เด้อทุกคนเอ้ย ปีนี้ก็มาลินอยู่นี่อีกนี่ มุงป้าใหญ่แหละ มุงน้ำตกนี่แหละ หยุดหลายมื้อก็ขี้คร้านนอนพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ บัดเฮ็ดงานหลายก็ขี้คร้านเฮ็ดงานอีกโอ้ยจักได้ดีเนาะ หยุดหลายมื้อก็อยากเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหลายก็อยากหยุด เนาะ คนหลายเนาะมีคอนเสิร์ตอีกเด้อพี่น้อง คอนเสิร์ตอีกอยู่ในนั้น คนก็หลายตลอดอยู่นี่เนาะ ช่วงปีใหม่คนหลาย ซันตรงซันตาเขาจัดเต็มที่เนาะทุกคน เมื่อยเฮ็ดงานแล้วก็พากันเลาะเนาะ มีแต่คนบ้านเฮาแล้วทางนั้นทางนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ มีแต่คนลาวเนาะเขาหยุดงานเขามาเที่ยว มาเลาะเล่น ธรรมะธรรมศาสตร์ในใจ ใจกุ้งพี่น้องเอ้ยนี่ใจเมืองกุ้งเนาะ เฮ็ดคลิปก็บ่ได้ตัดบ่ได้ต่อดอกพี่น้อง ถ่ายแล้วก็ลงเลยโลด ข่อยบ่มีบ่บ่แม่นว่าบ่มีเวลาเฮ็ดบ่เป็นแน่ แล้วก็บางเทื่อก็คันเฮ็ดงานหลายก็ขี้คร้านแล้วก็ เฮ็ดแต่งานก็บ่ได้ถ่ายคลิป คือวันหยุดจังซี่ก็ลงมื้อละ สองสาม คลิป คลิปสั้นเด้อพี่น้องข้อยบ่ได้ลงคลิปยาวปานใดดอก ลงแต่คลิปสั้น ขี้คร้านเฮ็ดคลิปยาวคือเขา เขาเฮ็ดเนาะโอ้ยเขา ถ่ายเนาะเขาดูเนาะ เพื่อสิเฮ็ดคลิปเนาะ เขาต้องพากย์ต้องเว้าต้องหยังอีกเนาะ ต้องมาเขียนคอนทอคอนเทนต์ใส่อีกว่าแนวนั้นแนวนี้อีกเขียนคำคมลงบ่หรือจั่งใด แต่ข้อยโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ใช้เวลา มีแต่ว่าถ่ายแล้วก็ลงโลด บ่ต้องไปแต่งอีก นี่ก็นั่งรถนั่งรถพิษอีกทุกคนเอ้ย ว่าสินั่ง เอ็ม อาร์ ที มา จากท่าพระมาลงหลักสอง ก็ขึ้นพิษ ไปขึ้น บี ที เอส เนาะ บี ที เอส แล้วมัน มาลงอยู่บางหว่าบางหว่าแล้วมันมาต่อรถอันไหน เอ็ม อาร์ ที อีก อยู่บางหว่าแล้วมามาหลักสองเนาะ ไปลงอยู่หลักสองอยู่อยู่บางหว่าอีกก็ ลงไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่อีกโอ้ สับสนหัวใจขนาดทุกคนเอ้ย คนร้ายคนร้ายพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน